สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับเอิญที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้จะมาแนะนำตัวรถเป็นคันนี้เลย Honda Jazz 1.5 นะคะ SV ตัว GK นะคะ ได้รถปี 2016 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้น เลขไมล์เพียง 65,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถ โครงสร้างของคันนี้รอบคันกันเลยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟหน้า multi-reflector นะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย daytime ด้านแก้มของตัวรถก็ติดตั้งมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน กระจังหน้านะคะ เป็นสีดำพร้อมโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางคาดด้วยโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย พร้อมทะเบียนรถ 8กไก่รอเรือ 8505 เป็นป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกระจังด้านหน้านะคะ ที่ออกแบบดีไซน์มาได้เรียบหรูแล้วก็ดูแพงมากๆ เป็นรถแฮชแบ็กที่ 5 ประตูน่าใช้งานจริง ๆนะคะ ก่อนรับชมนะคะต้องบอกลูกค้าเลยว่าคันนี้เป็นรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เป็นรถที่เข้าใหม่นะคะ มาพร้อมสเกิร์ตด้านหน้าที่ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน ได้รถคันนี้นะคะ เป็นสีดำเลยดำเงาแบบนี้เลยนะ กระจกนะคะมีโลโก้ Honda นะคะที่ตัวรถให้กับลูกค้าได้เห็นแล้วก็มั่นใจเลยนะว่าโครงสร้างแต่ละคันที่ได้รับเข้ามานะคะเป็นบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมเลย แต่งแม็กมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ หัวน็อต4รูพร้อมกับตัวยางที่จะได้นะคะ ก็ถือว่า ตัวยางก็ยังใช้งานได้อีกนะคะ ยาวๆอยู่นะ อยู่ที่ลูกค้าเอาไปใช้นะคะว่าใช้ทางใกล้หรือทางไกลนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ก็ได้บอดี้โครงสร้างเดิมๆนะคะ ที่แต่งแม็กมาให้ ด้านล่างของตัวรถนะคะสเกิร์ตด้านข้างติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อย ไม่มีร่องรอยใด ๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการเกยฟุตบาทด้วยบอดี้ของคันนี้ถือว่าโดยรวมสวยจริง ๆ นะอ่ะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยพร้อมกับตัวกระจกนะคะที่มีโลโก้ Honda แบบนี้เลย โลโก้ Honda นะคะ ที่จับปิดเปิดนะคะ ก็เป็นควบคุมกุญแจรีโมทนะคะคันนี้กุญแจรีโมททั้งฝั่งของคนขับ แล้วก็คนนั่งสามารถล็อกรถปลดล็อกได้ คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย กระจกนะคะ ทุกจุดเดิมๆแบบนี้เลย บอกเลยว่าแจ๊สนะคะเป็นรถที่มีกระจกเยอะนะคะขับขี่ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่ามีมุมมองให้กับลูกค้าได้เห็นค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เรามาดูตัวยางนะคะ เส้นที่ 2 กันบ้าง คันนี้นะคะ ก็มาพร้อมแม็กนะคะ ที่ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาท หัวน็อต6รูนะคะแห่หัวน็อต4รูนะคะ คันนี้เป็นแม็กสี two-tone นี่ สวยเดิมมากๆเลยนะ คันนี้ตอบโจทย์สำหรับสายวัยรุ่นนะคะ วัยทำงานก็ได้ ใครที่แบบนิยมชอบแจ๊สอยู่แล้วนะคะ ก็แนะนำเลย ด้านท้ายตัวรถของคันนี้นะคะ มาพร้อมสเกิร์ตด้านหลังติดตั้งมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 สปอยเลอร์หลังนะคะ คาดหลังคานะคะ มีครีบฉลามมาให้เรียบร้อย ไฟเบรกนะคะ ติดตั้งมาให้ทางด้านล่างและก็ด้านบนเลย นี่ มาพร้อมกับด้านท้ายนะคะ ที่มีไฟทับทิมมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ตัวไล่ฝ้าติดตั้งให้เรียบร้อย แจ๊สด้านซ้ายนะคะ iVTEC ด้านขวานะคะแฮชแบ็ก5ประตูด้วย เรามาลองเปิดดูกัน นี่มีกล้องมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะมีกล้องด้านหลังติดตั้งมาให้ด้วยคันนี้เป็นรถแฮชแบ็กนะคะ5ประตูนะ พื้นที่ด้านหลังเขาสามารถพับเบาะได้นะคะนี่ พับได้อ่ะติด belt แล้วหนึ่งนะคะพับได้นะแล้วก็มีผ้ายางปูมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยหัวน็อตโครงสร้างของคันนี้นะคะนี่ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะหัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ สวยเดิมจริงๆนะคะสำหรับตัวรถนะที่จะได้เป็นคันนี้เลยนี่ ใครที่กำลังมองหานะคะรถสเปคคันประมาณนี้อยู่ก็แนะนำเลยนะโครงสร้างเขาสวยแล้วก็เดิมจริงๆ ด้านข้างนะคะก็จะประมาณนี้เลย เรามาดูนะคะในส่วนของตัวยางนะคะแล้วก็แม็กเส้นที่3กันนี่หัวน็อต4รูแบบนี้เลยนะคะพร้อมกับตัวรถนะที่มีกระจกเดิมๆให้กับคุณลูกค้าเลย กระจกเดิมนะคะแผงกันรอยนะคะด้านข้างตัวรถติดตั้งมาให้เรียบร้อยพร้อมกับตัวคิ้วกันสาดที่ติดตั้งให้เรียบร้อยมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งให้แล้วด้วยนะคะคันนี้ยางเส้นสุดท้ายนะคะแล้วก็แม็กนะคะไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทต้องบอกเลยว่าคันนี้ได้แม็กแต่งซิ่งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันบอดี้โครงสร้างคันนี้สวยเดิมมากๆเลยเดี๋ยวพาไปชมภายในตัวรถนะคะของคันนี้กันเลยดีกว่าไปกันค่ะลูกค้านะคะมาดูภายในตัวรถของคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้ที่แผงประตูนะคะมาพร้อมกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกได้เลยมีตัวเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกให้นะคะกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับมาพร้อมภายในตัวรถนะคะมีที่วางแก้วมาให้หนึ่งฝั่งของตัวรถมีตัวกันลื่นมาให้เรียบร้อยอันนี้เอิญสตาร์ทรถแล้วนะต้องบอกเลยว่าเสียงของเขาเงียบจริงๆนะคะพวงมาลัย multifunction 2ฝั่งเลยนะคะสามารถที่จะรับสายวางสายได้เลย engine start เรียบร้อยแล้วนะคะควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจรีโมทนั่นเองมาพร้อมหน้าปัดดิจิตอลนะคะคันนี้หน้าปัดเป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วด้วยได้ในส่วนตัวจอ touch screen แอร์ปรับออโต้ด้วยนะคะแล้วก็ได้เกียร์ออโต้ด้วยภายในได้เบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีแดงแบบนี้เลย พื้นที่ด้านหลังบอกเลยว่ากว้างมากๆเลยนะคะสำหรับตัวแฮชแบ็กนะคะคันนี้เพดานด้านบนนะคะมีไฟส่องแผนที่มาให้นะคะสำหรับตัวรถเรียบร้อยทั้งสองฝั่งนะนี่ ต้องบอกก่อนนะคะว่ารถคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะแต่ว่ารีบมาถ่ายอัปเดตให้กับคุณลูกค้าได้รับชมก่อนใครเลยเดี๋ยวเปิดในส่วนตัวห้องเครื่องคันนี้ให้กับลูกค้าได้รับชมกันเลยดีกว่าไปชมห้องเครื่องค่ะลูกค้ามาชมห้องเครื่องตัวรถคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง
กัน
Honda i-VTEC นะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่อง 1,500 นั่นเองประหยัดน้ำมันโครงสร้างเดิมนะคะตัวเครื่องก็เป็นเครื่องเดิมๆแบบนี้เลยหัวน็อตมาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบนี้เลยหัวน็อตของฝากระโปรงคันนี้ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆเลยนะสติกเกอร์นะคะของตัวรถนะคะที่เป็นตัวเลขตัวถังก็ยังอยู่ครบนะคะเลขตัวรถก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยสติกเกอร์มก.ก็อยู่ครบเลยนะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดเลย แบตเตอรี่ได้เป็นแบบแห้งนะคะโครงสร้างบอดี้ของคันนี้ถือว่าสวยๆเดิมๆสภาพโอเคเลยนะสำหรับใครที่หารถสเปคประมาณนี้แนะนำเลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังสนใจออกรถ
นะ
Honda Jazz คันนี้นะคะติดต่อหาเอิญได้เลยผ่านเบอร์โทร 169 3884 แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ใช้เบอร์เดียวรายเดียวนะคะ คลิปนี้ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้รับชมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ